ชินสแกนโกง สนับสนุนโดย Toyota Corolla Cross GR Sport มีความคืบหน้าจากกรณีที่มีกลุ่มผู้เสียหายจาก Zipmex Thailand นะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือผู้ประกาศข่าวสาวของเราคุณสองประภาศรีไปร่วมลงทุนกับ Zipmex ด้วยนะครับ และก็มีมูลค่าความเสียหายประมาณแสนกว่าบาทด้วยกัน เธอต้องการจะบอกอุทาหรณ์อะไรให้กับนักลงทุนได้รับชมและรับฟังกันในครั้งนี้ ชินแฉทุกกลโกง โกงที่ไหนเราไปที่นั่นใน ชินสแกนโกงครับ จากกรณีที่มีกลุ่มผู้เสียหายจาก Zipmex Thailand ได้รับผลกระทบจากการลงทุนแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลร่วม 600 ล้านบาท เข้าร้องทุกข์กับทางตำรวจไซเบอร์ จากการตรวจสอบพบว่าขณะนี้ยังคงมีนักลงทุนได้รับผลกระทบอีกจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นคือคุณสองประภาศรีผู้ประกาศข่าว Workpoint เปิดใจกับชินสแกนโกง ว่าเงินที่ลงทุนและฝากในบัญชี C Wallet ยังไม่สามารถถอนออกมาได้ตั้งแต่เกิดเรื่องจนทำให้จำนวนเงินจาก 170,000 บาท ถูกความผันผวนของค่าสกุลเงินดิจิทัลในช่วง 2 วันที่ผ่านมาเหลือเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น โดยอยากตั้งคำถามว่าการลงทุนต่างๆของ Zipmex ที่ลูกค้าไม่เคยทราบเหตุใดถึงได้รับผลกระทบไปด้วย
คือที่บอก Zipmex เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายเงินดิจิตอลที่ปลอดภัยเพราะว่ากลต.เขารับรองแล้วแต่มันเกิดปัญหาไอ้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วมันทำให้นักลงทุนแบบช็อกไปเลยมันยังไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ในประเทศไทยด้วย ถ้าถามก็คือว่า นักลงทุนส่วนใหญ่ที่เล่นคริปโตเคอเรนซีเขาก็จะเลือกแพลตฟอร์มที่มันเชื่อถือได้แบบนี้อยู่แล้วซึ่งในประเทศไทยมีอยู่2เจ้า Zipmex เป็นหนึ่งในนั้นแต่ต้องบอกแบบนี้ว่า ตามชื่อเลยการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ สมมติว่าเรามีเงินอย่างเงี้ยเราเอาเงินเย็นไปลงอย่างเงี้ยคือคิดไว้เลยว่ามันอาจจะศูนย์เลยก็ได้นะ ใช่อย่าเอาเงินทั้งชีวิตไปลงกับการลงทุนทั้งหมด
นอกจากนี้คุณสองประภาศรียังฝากเรื่องดังกล่าวเป็นอุทาหรณ์ว่าทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสมอจึงไม่ควรนำเงินเก็บหรือเงินกู้ไปเสี่ยงโชคแต่ควรนำเงินเย็นลงทุนมากกว่า ขณะที่เมื่อวานนี้ตัวแทนผู้บริหารจาก Zipmex Thailand ได้เข้าพบและชี้แจงกับกมธ.สื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัลรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยยืนยันว่าไม่คิดหนีและจะเร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้กับลูกค้าโดยเร็วที่สุด ส่วนใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว Workpoint 23 แล้วเราจะแฉทุกกลโกงใน ชินสแกนโกงครับ